สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็น วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ติดตั้งแล้วก็ เล่นนะครับสำหรับเกม Vice Online เนาะซึ่งเป็นเซิร์ฟนอกนะครับ สำหรับเซิร์ฟไทยเนี่ยยังเป็นลงทะเบียนล่วงหน้าอยู่นะ ก็เข้ามาที่เว็บนี้นะครับ กดดาวน์โหลด APK ไป ถ้าใครกลัวว่าเครื่องอาจจะติดไวรัสนะครับ กลัวเป็นอันตรายต่อเครื่องก็ข้ามไปเนาะสำหรับ เวอร์ชันเซิร์ฟนอกนะครับ รอเซิร์ฟไทยดีกว่าก็ได้ การติดตั้งเกมเนี่ยของมือถือแต่ละรุ่นนะครับ อาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเนาะก็พยายามทำตามผมแล้วกันนะครับ โอเค กดติดตั้งไปนะครับ รอติดตั้งจนเสร็จเนาะใครที่ติดตั้งไม่ผ่านเนี่ยให้เปิดอนุญาตไม่รู้จักแหล่งที่มานะครับ แล้วก็รอนะครับ ติดตั้งจนเสร็จ เข้าเกมมาแล้วเนาะอันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ พอเข้าเกมมาแล้วเนี่ยจะมีการ ล็อกอินอยู่ 3 แบบนะครับ ผมแนะนำให้ทางขวามือนะ Guest นะครับ คลิกตรงนี้ให้เป็นถูกนะครับ จากนั้นเลือกเพศนะครับ ชายหญิง สีผิวนะครับ นี่ทรงผมนะ จากนั้นกด next ไป เสื้อนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา อันนี้กางเกงนะครับ ขาสั้นขายาวเนาะ นี้รองเท้านะครับ ใส่รองเท้าแตะดีกว่า กด next ไป ใส่ชื่อนะครับ ไม่รู้ซ้ำไหมเพราะว่าผมเคยทำคลิปไปคลิปหนึ่ง เลือกรูป เราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะครับ เห็นไหมสีม่วงๆนี่ แต่ต้อง add เพื่อนก่อนนะ นี่นะครับ ตรงนี้นะ add เพื่อนนะครับ ค้นหาเพื่อนด้วยการใส่ ID ของเพื่อนนะครับ หรือว่าใส่ชื่อเพื่อนก็ได้ วิธีการดู ID ก็ข้างบนเห็นไหม ID ของผมก็ 690 นะครับ AC 7C0 นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็คือการเพิ่มเลเวลเพื่อรับงานนะครับ มีคนไทยไหมนะครับ มีนะ แต่ผมไม่ได้พิมพ์ ไป เกมนี้นะครับเป็นฟรี PK นะ ถ้าเราอยู่นอก safe zone อ่ะ คือเราโดนยิงนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิป แนะนำเกมนี้ผมโดนผู้เล่นอื่นยิงด้วยนะ โอเคครับ ใครที่มีปัญหาอะไรยังไงนะครับ ในการติดตั้งในการโหลดเนี่ยก็ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ